การจะเป็นเจ้าของหุ้นหรือสอบเข้าทำงานในบริษัท TSMC ว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้ว การจะซื้อขนมไกวๆนำโชคที่มีโลโก้ TSMC กลับเป็นเรื่องที่ยากกว่า หลัง TSMC ร่วมกับบริษัทไกวไกว Company Limited ผลิตขนมอบกรอบโลโก้ TSMC ห่อสีเขียว ซึ่งเริ่มวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อในโรงงานเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ห่อละ 24 เหรียญไต้หวัน จำกัดขั้นต่ำครั้งละ 2 ห่อ และซื้อได้มากที่สุดไม่เกิน 1 ลังหรือ 12 ห่อ เพียงชั่วข้ามคืนก็มีพ่อค้าหัวหมอนำมาจำหน่ายต่อบนแพลตฟอร์มออนไลน์ในราคาห่อละ 500 เหรียญไต้หวัน วันถัดไปราคาดีดขึ้นมาเป็น 666 เหรียญไต้หวัน ดีดขึ้นสูงกว่าราคาของหุ้น TSMC เสียอีก นอกจากนี้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ พ่อค้ายังระบุด้วยว่านี่เป็นพลังงานเร้นลับของไต้หวัน บางคนถึงขั้นนำขนมไกวๆนำโชคไปวางไว้ใกล้กับอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ และต้องเป็นรสเนยมะพร้าวที่มีห่อบรรจุภัณฑ์สีเขียวเท่านั้น จะเป็นสีเหลืองหรือสีแดงไม่ได้ เนื่องจากหากอุปกรณ์เหล่านั้นทำงานตามปกติ จะแสดงสัญญาณไฟสีเขียว ขณะที่สัญญาณไฟสีเหลืองและสีแดง จะเป็นสัญลักษณ์เตือนเมื่ออุปกรณ์ขัดข้อง ดังนั้นขนมห่อสีแดงและสีเหลืองจึงไม่เป็นที่นิยม เพราะจะนำมาซึ่งลางร้าย ระยะนี้เทรนด์ความร่วมมือข้ามอุตสาหกรรมได้ขยายเป็นวงกว้าง เช่นเลและ KFC ที่เปิดตัวมันฝรั่งทอดรสไก่ย่าง ไก่ทอด J&G กับบริษัทโปเตโต้ TPT และเซินฉางเจิน นอกจากนี้วีเดนยังได้ร่วมมือกับบริษัทผลิตไอศครีมเฉาเหมยเปลี่ยนไอศครีมรสถั่วแดงให้อยู่ในรูปของน้ำอัดลม ไกวๆยังร่วมมือกับร้านชาบูติงหวัง ผลิตขนมอบกรอบรสชาบูมาล่าอีกด้วย แม้แต่เจิ้นเฉิงกงจอมทัพผู้สร้างไต้หวันก็ไม่วายปรากฏอยู่บนซองขนมขบเคี้ยวและกระป๋องเบียร์ ดูเหมือนว่ายอดขายจะเฉินกงหรือประสบความสำเร็จตามชื่อจอมทัพจริงๆ ธีรวจางทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน